สวัสดีครับ ผมนาย 9BankR ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนขึ้นเกาะท้องฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้ผลปีศาจที่บินได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนผลปีศาจ สำหรับวิธีขึ้นนะครับ เราก็จะกระโดดขึ้นไปนะครับ เราก็จะไปตรงต้นไม้ที่อยู่ มุมสุดของเกาะนะครับ ที่อยู่ใกล้เกาะท้องฟ้าที่สุดนะครับ โดยจากการที่ผมทำการกระโดดดูนะครับ เราก็จะต้องกระโดด หก ครั้งนะครับ แล้วก็พุ่งอีก สี่ ครั้งครับ จะต้องมีพลังงานประมาณ ห้าร้อย นะครับ เพื่อที่จะกระโดดขึ้นไปนะครับ การเพิ่มพลังงานคือการที่เราไปอัพทักษะในส่วนของมีลีหรือว่าทักษะระยะประชิดครับ สำหรับเกาะท้องฟ้านะครับจะมีสองระดับนะครับ การที่เราจะขึ้นไปเกาะท้องฟ้าที่อยู่สูงกว่านี้นะครับ เราจะต้องไปที่ อาคารที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ พอมาถึงตรงประตูแล้วนะครับ เราก็จะต้องสังเกตตัวลูกศรสีฟ้าๆนะครับ มันจะมีหลุมอยู่นะครับ เราก็ต้องลงไปที่หลุมนั้นนะครับ พอลงไปที่หลุมนะครับ เราก็จะต้องเดินสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะทำการ เคลื่อนย้ายเราไปที่เกาะท้องฟ้าอีกระดับหนึ่งสำหรับวิธีการกลับนะครับ เราก็จะต้องหาบ้านสีฟ้าๆที่อยู่ตรงกลางนะครับ บ้านกลมๆครับ แล้วก็จะต้องเดินเข้าไปที่ประตูนะครับ แล้วก็จะ กลับมายังเกาะท้องฟ้าอีก ที่ต่ำกว่าครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงกันเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกด แชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ